ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งคุณกรุงศรีวิไล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการถวายพุ่มผ้าป่าพุ่มที่หนึ่งครับ พุ่มที่สอง เรียนเชิญนายอดุลเจ้าโบราณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ กำนันอักษรมามากกำนันตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่อดีตกำนันสุทนกันคล้อย นายอำนวยทองไม้น้อยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่รองอำนาจหงจรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่รองรัชชานนท์ทองอารามรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่นายประเทืองกันคล้อยเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่พุ่มที่สองครับ ลำดับที่สามพุ่มที่สามเรียนเชิญพันตำรวจโทสยุมภูภักดีพุทธารักษ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร บางเสาธง คุณละม่อมพุทธขุนทศหรือเสียแมวนะครับผู้ที่นำทหารสารวัตรทหารมารักษาความสงบในวันนี้พร้อมทั้งปลัดทองกรถาวรสถิตปลัดอำเภอบางบ่อพุ่มที่สามชุดที่สามครับ ลำดับที่สี่พุ่มที่สี่ เรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ทุกท่านพร้อมทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและแพทย์ประจำตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่นะครับ ลำดับที่ห้าเรียนเชิญนายวิเชียรมามากรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่พร้อมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ทุกท่านครับ ลำดับที่หกเรียนเชิญ ผู้อำนวยการบังคมป้องประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพระเจ้าเข้ใหญ่อาจารย์เพ็ญประภาบำรุงห่วงอาจารย์มยุรีวันประเสริฐเป็นตัวแทนของ คณะครูโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ และลำดับที่เจ็ดผู้ที่เจ็ดเรียนเชิญปลัดลือชาเสถียรวิรภาพปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ คุณรัตนาพรทรงกฎหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่คุณศักดิ์สิภา ชัยอนันต์ผู้อำนวยการกองคลัง และจ่าเอกปิยะภาคชัยผู้อำนวยการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ ลำดับที่แปด เรียนเชิญ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ ได้ถวายพุ่มผ้าป่าในพุ่มที่แปดครับ และเรียนเชิญชุดที่เก้านะครับเรียนเชิญตัวแทน บริษัทไทยยามาฮ่าจำกัดประกอบด้วยคุณสุรชัยเพชรพงศ์ นะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารงานทั่วไปคุณธาราทิพย์ชัยสมคุณผู้จัดการอาวุโสแผนกบริหารทั่วไป และ คุณพัสกรแสงสว่างเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อม ขอเรียนเชิญครับตามที่ได้อ่านรายนามครับ สำหรับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ประกอบด้วยสจนราวดีปรีเปรม จากอำเภอบางเสาธง นายวสันต์มันเจอสินนะครับจากอำเภอบางบ่อสจมานะชัย
ประกาศว่า
อันสมาคะนะครับอันสมาคะสจจากอำเภอเมือง
ทองปอนบางบ่อยังไม่มานะ
ได้เรียนเชิญนะครับอดีตนายกชนินรื่นเริงจากบางปลานะครับ สจธนพรบุญประเสริฐนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับโมทนาสาธุครับ และก็พร้อมทั้งสจวราวุฒิสุขปราการจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์สจธนกิจแก้วเจริญอำเภอบางเสาธงและอดีตนายกชนินรื่นเริงจากตำบลบางปลาครับ ต้องขออภัยซึ่ง
ท่านจะ
ไม่ได้เอ่ยนามตั้งแต่ที่แรกนะครับ
อธิษฐานจะถวายสังฆทานก็ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เดินเข้าไปแล้วนะครับ ขอเชิญครับท่านที่ปิดทองพระบรมเราพุทธบาทจำลอง